มีปัญหาปรึกษากะละแมวันนี้นะคะเป็นน้องผู้ชายค่ะเขียนมาบอกว่าผมอยากรู้ว่าล้างหน้าทั้งทีทำไมเดี๋ยวมันต้องมีฟองแล้วไม่มีฟองเดี๋ยวมันก็มีสครับเดี๋ยวมันก็ไม่มีสครับด้วยตกลงผมจะล้างแบบไหนดีเออ ผู้ชายเนาะล้างหน้าก็บุญแล้วเนาะแต่เดี๋ยวนี้มันมีผลิตภัณฑ์อ่ะเออแบบโฟมมีฟองไม่มีฟองเม็ดบีดสครับนู่นนี่นั่นเออเยอะแยะมากมายวัยรุ่นนะคะก็อยากรู้ปัญหาแบบนี้เพราะฉะนั้นเราก็เลยถามผู้เชี่ยวชาญด้านความงามและผิวพรรณมาให้ค่ะเชิญค่ะ
ถ้าพวกชนิดที่มีฟองเนี่ยจะมีสารลดแรงตึงผิวมาก สารลดแรงตึงผิวยิ่งมากก็จะมีปริมาณฟองที่มาก แล้วก็ทำให้มี พี เอช ที่เป็นด่าง คือ พี เอช สูงก็มีความเป็นด่างมาก แต่ผิวมนุษย์เนี่ยจะมีความเป็นกรดอ่อนๆ พี เอช อยู่ประมาณ หกจุดห้า ทีนี้เมื่อมันเป็นด่างมากเนี่ย มันก็จะทำให้มีการชำระล้างสิ่งสกปรกได้ดีกว่าที่ไม่มีฟอง แต่จะทำให้เกิดการสูญเสียน้ำ สูญเสียความชุ่มชื้นของผิวไปมาก ก็จะทำให้ผิวแห้งตึงคัน หรือถึงกับลอกได้ หรือผิวแตก ข้อดีของการที่มีเม็ดบีดหรือมีสครับเนี่ยก็คือว่าสามารถจะขัดเซลล์ผิว อ่า เซลล์ผิวชั้นที่ตายแล้ว หรือหนังกำพร้าชั้นบน ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือจะได้ผิวหน้าใสขึ้น ผิวเรียบเนียน เวลาจับเนี่ยมันก็จะรู้สึกเรียบเนียน smooth นุ่ม อ่า นุ่มมือ แต่ว่าก็ต้องเลือกตามชนิดของผิวอีก กลุ่มที่มีฟองและมีเม็ดบีดเนี่ยเหมาะกับผิวมัน ผิวแข็งแรง ผู้ชายหรือเด็กวัยรุ่นที่เล่นกีฬากลางแจ้ง กลุ่มที่มีไม่มีฟองและไม่มีเม็ดบีด กลุ่มนี้จะเหมาะกับผิวผู้หญิง ผิวที่อ่อนโยน ผิวบาง ผิวภูมิแพ้ ผิวแห้ง ผิวผสม นะคะ หลักการจะเป็นอย่างนี้
ก็ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าเพื่อนใช้แบบนี้แล้วเราจะใช้แบบเพื่อนเราต้องดูหนังหน้าเราด้วย ว่าเราเป็นคนหนังหน้าหนาหรือบาง คือเราสามารถถ้าเป็นคนแบบวูเล่นกีฬามาเหงื่อซกกูนี่นั่นเออโอเคมีฟองได้สครับได้แต่ก็ไม่ต้องทุกวันนะเออเพราะงั้นเดี๋ยวหน้ามันจะแห้งแหกกันไปหมดก็เบาๆได้สำหรับคนที่ผิวหน้าอ่อนโยนเป็นผู้หญิงหรือแพ้ง่ายก็อย่าไปมีฟองมากเดี๋ยวมันจะแห้งนะแล้วก็ไม่ต้องสครับมากอุ้ยหนังหน้าเราเราต้องดูแลนะคะคุณอ่ะเดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่และในช่วงหน้านะคะดิฉันมีแขกรับเชิญคนพิเศษเราจะไปคุยกับแขกรับเชิญท่านนี้ที่นอกสถานที่ค่ะเพราะท่านเป็นพระต่างชาติที่มาบวชในประเทศไทยถึงสามสิบกว่าปีท่านไม่ค่อยให้สัมภาษณ์ใครง่ายๆแต่จะสัมภาษณ์ในรายการกะละแมสักครู่เดียวค่ะ